คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างสะเทือนใจ กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชม เสียงพลุแสงสีดังกึกก้องทั่วท้องฟ้า ฉลองวันปีใหม่ 2025 เจ้าทองดำ สุนัขพันทางขนสีดำแซมน้ำตาล สะดุ้งเฮือก มันกระโจนหนีออกจากใต้ถุนบ้านที่คุ้นเคย วิ่งเตลิดเปิดเปิงไปตามถนน แสงไฟวูบวาบ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปหมด เจ้าทองดำตัวสั่นเทา หางจุกตูด มันไม่เคยเจอเหตุการณ์น่ากลัวแบบนี้มาก่อน เจ้าทองดำวิ่งพล่านไปเรื่อยๆ หลงเข้าไปในตรอกซอยที่ไม่คุ้นเคย ยิ่งวิ่งก็ยิ่งไกลบ้าน ความกลัวทำให้มันลืมทางกลับบ้าน เจ้าทองดำร้องหงิงหงิงด้วยความหวาดกลัวและเหนื่อยล้า ท้องก็เริ่มหิว น้ำในตาคลอเบ้า มันคิดถึงบ้าน คิดถึงเจ้านายใจดีที่คอยให้อาหารอร่อยๆทุกวัน หลายวันผ่านไป ทองดำผอมโซ ขนสกปรกมอมแมม มันต้องคุ้ยเขี่ยเศษอาหารตามกองขยะประทังชีวิต กลางคืนนอนหนาวสั่นอยู่ริมถนน คิดถึงบ้านจนน้ำตาไหล แต่ไม่รู้จะกลับไปยังไง วันหนึ่ง ขณะที่ทองดำกำลังเลียกินน้ำในแอ่งน้ำขังข้างทาง มันได้ยินเสียงคุ้นเคย เสียงหวานใสที่คอยเรียกมันทุกวันว่า
ทองดำ มากินข้าวเร็ว
เจ้าทองดำเงยหน้าขึ้นมอง เห็นเจ้านายตัวน้อย ยืนอยู่ไม่ไกล น้ำตาแห่งความดีใจไหลริน มันรีบวิ่งเข้าไปหาเจ้านาย กระดิกหางอย่างแรง เลียมือเจ้านายด้วยความรัก
ทองดำ แกไปอยู่ที่ไหนมา ฉันตามหาแกตั้งหลายวัน
เจ้านายตัวน้อย กอดทองดำแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม
ฉันคิดถึงแกมากเลยรู้ไหม
เจ้าทองดำซุกหน้าในอ้อมกอดของเจ้านาย มันรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยที่สุด ในที่สุดมันก็ได้กลับบ้านเสียที แต่แล้วภาพตรงหน้าก็พร่าเลือน เจ้าทองดำรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังลอยขึ้น เสียงเจ้านายตัวน้อยเลือนราง มันพยายามตะเกียกตะกาย แต่ก็ไร้เรี่ยวแรง เจ้าทองดำลืมตาขึ้นอีกครั้ง พบว่าตัวเองนอนอยู่ข้างถนน ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล รถยนต์คันหนึ่งแล่นผ่านไป เสียงเจ้านายตัวน้อยที่ดังแว่วมา เป็นเพียงเสียงในความทรงจำสุดท้าย ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง แท้จริงแล้ว เจ้าทองดำถูกรถชนตายตั้งแต่วันแรกที่พลุแตก วิญญาณของมันเฝ้าตามหาเจ้านายตัวน้อย จนกระทั่งได้พบกันในวันนี้ เป็นการพบกันครั้งสุดท้าย ก่อนที่วิญญาณจะจากไปอย่างสงบ